เอาใหม่สิคะ
จ้างโอ๊ตก็สามพันก็ไปแล้วว่า
จริงเหรอ
เออสามโมงสามพันอะไร
จ้างโอ๊ตมายืน
ยอดขายดีไม่ใช่เห
เดิน
โอ้ยสอง
รอคะ
ไปเดินมา
พันยังไม่ถึงเลย
ยอดขายดีเนาะ แล้วน้องมีความสุขไหมล่ะคะที่มา
ตอนหน้าค่ะ
ดีครับมีก็ทำถ้ามีคนมาสนุกสนุกด้วยก็มีความสุขมาก
อุ้ยเห็นมีมีสาวๆมาเยอะเลยอะ
โอ้ยสาวเยอะ
กลับไปสองสาวแล้วเมื่อกี้
ใช่ครับ
โอ๊ตใช่ไหม
ใช่ครับ
จ้างโอ๊ตมาเดินไปเดินมาก็เสียสามพันวันนี้
ขอบคุณครับ
จริงเหรอโอ้โห
คุ้มจะตาย
คุ้มมากเลย
สามพันนี่พูดโม้ ไม่ถึงนะ
แล้วพี่ <laughs> อืม
มองตรง โอ้โห
พันห้าบาท
สองห้าบาทครับ
คุ้มที่สุดอ่ะ
คุ้มที่สุดคุ้มที่สุดที่สุด
พี่นะคุ้มไม่โอ๊ตคุ้ม <laughs>
เอ้า น้องโอ๊ตเขาทำงานไม่ดีเหรอคะ
ทำงานดีเรียกลูกค้าได้ดีมากเลยวันเนี้ย
อืม
ถ้าไม่มีน้องโอ๊ตนะวันนี้ยอดพี่ก็ไม่ถึงแล้ววันเนี้ย ตายแล้วให้น้องโอ๊ตมาทุกวันแล้วล่ะ
แล้วพุธหน้าจะให้น้องมาอีกไม่ได้เหรอคะ
โอ้ยอันนี้ได้เดี๋ยวต้องดูงบก่อนว่ามีงบหรือเปล่า
เราไม่ต้องจ้างเขาก็ได้โอ้เนาะซุปตาอย่างนี้
โอ้ยโอ๊ตจ้างแพงอ่ะโอ๊ตอ่ะ เออวันละพันจะไหวหรือเปล่าวันละห้าร้อยอ่ะ
<laughs>
ชั่วโมงเดียวพอนะ โอ้แรงมาก
โอ้แรงจริงๆขอบคุณค่ะ